แกคือจะบอกว่ามันสบายแล้วมันผ่อนคลายมากๆโหมดความเย็นคืออุ้มชอบมากๆทุกคนเป็นแบบ I love เพิ่งได้มาใหม่ตัวนี้นั่นเอง นี่เลย อันนี้จะเป็นของแบรนด์ฟูลินะคะ Smart Hot and Cool Ultrasonic Facial Treatment Device นะคะ และเครื่องตัวนี้นะคะ นอกจากที่เขาจะช่วยในเรื่องของการผลักวิตามินลงบนผิวแล้ว ผลักพวกครีมบำรุงพวกเซรั่ม พวกสกินแคร์ต่างๆ ที่เราใช้เป็นประจำนะคะ ลงบนผิวทำให้แบบว่าผิวของเราอ่ะมันรับตัววิตามินแล้วเห็นประสิทธิภาพของไอ้พวกสกินแคร์ของเราอ่ะได้มากยิ่งขึ้นลงลึกมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ตัวนี้ยังสามารถใช้ควบคู่ได้กับไอตัวสำลีเป็น cleansing นะคะทุกคนในการเช็ดเครื่องสำอางเช็ดไปแบบนี้ พอเวลาที่มันมีความร้อนความอุ่นๆนะคะ ทุกคนก็จะทำให้รูขุมขนของเราอ่ะมันเปิด พอมันเปิดปุ๊บ เวลาที่เราล้างหน้าหรือว่าทำความสะอาดผิวอะมันก็จะสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคน แกคือจะบอกว่ามันสบายแล้วมันผ่อนคลายมากๆโหมดความเย็นคืออุ้มชอบมากๆทุกคนเป็นแบบ I love ตัวเนี้ยก็เมื่อกี้เราเปิดรูขุมขนไปแล้ว ความเย็นก็คือจะช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนนะคะ สบายมากๆเหมือนทำที่คลินิกเลยอะหลังจากที่ได้ใช้เครื่องตัวนี้นะคะ เครื่องสปาผิวร้อนเย็นตัวนี้นะคะ ทุกคน อุ้มจะบอกว่าแกคือมันประทับใจนะ คืออุ้มรู้สึกว่ามันใช้งานง่ายมากๆ โดยที่เขามีปุ่มอะไรแบบค่อนข้างละเอียดชัดเจน ใครที่ไม่เคยใช้ก็คือสามารถใช้ได้แบบง่ายมากๆเลย เออหลังจากที่ใช้อะรู้สึกว่ามันแบบมันอิ่มน้ำ เออ มันดี มันดูแบบผิวสุขภาพดีขึ้นนะคะทุกคน